ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ทางช่อง Crypto Stock Thailand ขอฝากบล็อกสาระข่าวสารในวงการ cryptocurrency โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมบล็อกของเราได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอข้างล่างนี้ อย่าลืมเข้ามากันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ CEO Binance ติงแผนคืนชีพ Terra LUNA เหมือนปิดฟ้าด้วยฝ่ามือ ช้างเพิงเจ้า CEO Binance ติงแรงแผนแยกเครือข่ายฟื้น Terra LUNA เหมือนปิดฟ้าด้วยฝ่ามือ ทั้งทวงถามทุนสำรองหายไปไหน ขณะที่ครึ่งทางผลโหวตเมินคำท้วงเทข้างเห็นชอบตามข้อเสนอของโดควอน วันที่ 20 พฤษภาคม 2565 รายงานความเคลื่อนไหวของแผนฟื้นฟู Terra LUNA หลังจากที่นายฉางเผิงเจ้า CEO ของ Binance ให้ความเห็นผ่าน Twitter ส่วนตัวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยระบุว่าไม่เห็นด้วยกับแผนฟื้นฟู และยังถามถึง Bitcoin สำรองที่ควรจะใช้เยียวยาคนในชุมชนของ Terra ด้วย การแยกเครือข่ายไม่ได้ทำให้มูลค่ากลับคืนมา และยังเป็นการทำให้ธุรกรรมที่ผ่านมาหลังจากการ Snapshot เพื่อแจกจ่ายเหรียญใหม่ทั้งหมดเป็นโมฆะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ แล้ว Bitcoin ที่เตรียมไว้เพื่อเป็นทุนสำรองมันหายไปไหน และการแยกเครือข่ายเพื่อหวังว่าทุกอย่างจะกลับมา เป็นการกระทำที่ปิดฟ้าด้วยฝ่ามือ เพราะเป็นไปไม่ได้ สืบเนื่องจากนายโดควอน เจ้าของโปรเจกต์ Terra ได้เสนอแผนฟื้นฟูเครือข่าย Terra Ecosystem Revival Plan 2 ต่อชุมชนของ Terra โดยการแยกเครือข่ายและเปิดให้คนในชุมชน Terra โหวตแผนไปเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมปี 65 ที่ผ่านมา โดยภาพรวมของแผนฟื้นฟูจะทำให้ 1. เกิดเชน Terra ใหม่ที่จะไม่มีอัลกอริทึม Stablecoin เชนเก่า Terra Classic จะใช้โทเค็น Luna Classic หรือ LUNC และเชนใหม่ที่จะเรียกว่า Terra ใช้โทเค็น Luna 2. Luna จะแจกจ่าย Airdrop ใหม่ให้แก่ผู้ฝาก Luna Classic ไว้ในระบบ Staking ผู้ถือ Luna Classic ผู้ถือ UST ที่เหลือ และผู้พัฒนาแอปที่สำคัญของ Terra Classic 3. กระเป๋าเงินของผู้พัฒนา Terraform Labs จะถูกลบออกจากรายการที่ที่จะได้ Airdrop ทำให้ Terra เป็นเครือข่ายที่คนในชุมชน Terra เป็นเจ้าของอย่างสมบูรณ์ 4. จัดสรรการแจกจ่ายโทเค็นส่วนใหญ่ให้นักพัฒนา Terra dApp ที่มีอยู่ และแจกจ่ายให้ผู้พัฒนาที่สนใจพัฒนาโปรเจกต์ในระยะยาว 5. กำหนดเป้าหมายค่าตอบแทนสำหรับผู้ที่ฝาก stake ไว้ในระบบที่ 7% ต่อปี เพื่อความมั่นคงของเครือข่าย สำหรับการโหวตของชุมชนที่ผ่านมานั้น จากเว็บไซต์ของ Station Terra Money Proposal รายงานว่าคะแนนโหวตจากชุมชน Terra เทมาที่เห็นด้วยกับแผนฟื้นฟู 80% และไม่เห็นด้วย 0.3% ไม่เห็นด้วยพร้อมวีโต้ 14.63% โดยขณะนี้การใช้สิทธิ์ของชุมชนอยู่ที่ 49.80% แล้ว ส่วนการโหวตฝั่งของ Validator Node ผู้ตรวจสอบและยืนยันธุรกรรมในเครือข่ายของ Terra เห็นด้วย 48 ราย และไม่เห็นด้วยพร้อมใช้สิทธิ์วีโต้ 5 ราย อย่างไรก็ตามการโหวตจะยังดำเนินไปถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 ดังนั้นจึงยังต้องจับตาต่อไปว่าสุดท้ายแล้วชุมชนจะมีมติอย่างไรกับชะตากรรมของ Terra Luna เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากประชาชาติธุรกิจ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ